วิธีการที่เราจะขจัดความกลัวออกไปจากใจคือที่ฟังอาจารย์เนี่ยอาจจะมีบางช่วงที่ชาวบ้านหรือใครเขากลัวเราใช่ไหมคะแต่เราก็ต้องมีความกลัวเกิดขึ้นในใจเหมือนกันวิธีการที่เราจะขจัดความกลัวเหล่านี้ค่ะเราจะต้องทำยังไงหรือมันมีเหตุการณ์อะไรทำให้เราทลายความกลัวเหล่านี้ลงไปได้บ้างคะ
ครับ คือจริงๆผมมีหลักซึ่งรู้โดยทฤษฎีอยู่ก่อนแล้วนะครับว่าความกลัวเกิดขึ้นจากการคิดปรุงแต่ง ความคิดที่มีฐานของโมหะเนี่ยครับมันจะทำให้เกิดความกลัว ทีนี้ในการเดินทางของผมครั้งนั้นเนี่ยผมต้องการจะเดินทางเพื่อการปฏิบัติภาวนาก็คือหมายความให้จิตของผมรู้อารมณ์ซึ่งเป็นปัจจุบันขณะเท่านั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็รู้อารมณ์นั้นทีนี้สภาวะนี้นะครับตอนเริ่มต้นฝึกไม่ง่ายนะครับเพราะมันเผลอที่จะคิดปรุงแต่งอยู่ร่ำไปทันทีที่เราเผลอคิดปรุงแต่งมันก็จะทำให้เกิดความหวั่นไหวขึ้นมาทันที แต่ สิ่งที่กำหนดไว้ว่าจะเดินด้วยจิตใจที่เบิกบานทันทีที่จิตใจของเราถูกรบกวนด้วยความคิดปรุงแต่งที่มีความกลัวเจือปนเนี่ยมันจะไม่เบิกบานครับเพราะสิ่งที่ผมทำก็คือหยุด ผมขอโทษนะครับเป็นนักทฤษฎีเพราะทฤษฎีมันยังเยอะถามก็ดีแล้ว ไอ้รูปแบบการเดินทางตอนที่เดินไปเนี่ยก็ใช้การภาวนาให้ใจของเราอยู่กับคิดอยู่กับเรื่องไม่ใช่คิดนะอยู่กับจดจ่ออยู่กับกายกับเวทนากับจิตกับสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะที่เป็นปัจจุบันเท่านั้นไม่คิดปรุงแต่ง ทีนี้กระบวนการแบบนี้ก็ไม่ได้ทำได้โดยง่าย ผมเองก็มีไอ้ อะไรนะมีเครื่องมือเยอะเลยนะครับเครื่องมือที่สำคัญอันหนึ่งก็คือพอทันทีที่ผมหยุด ผมก็จะหยุดยืนภาวนาผมมีบทปรัชญาปรมิตามนต์ซึ่งผมมีความศรัทธาอยู่โดยส่วนตัวแล้วผมมีลูกประคำ108ต้องยืนพอหยุดแล้วก็ต้องภาวนามนต์ให้ครบ108ครั้ง และเมื่อจิตของเราสงบนิ่งและรู้แล้วก็ได้ตั้งจิตกำหนดหมายว่าผมจะใช้วิธีคล้ายๆเหมือนกับพระปลงอาบัติถ้าอยู่ในเขตที่ไม่มีต้นไม้ก็นั่งคุกเข่าลงกราบแผ่นดินขอให้พระแม่ธรณีได้รับรู้ถึงความสำนึกของผมว่าผมรับรู้แล้วว่าการเผลอในลักษณะนี้คิดปรุงแต่งแบบนี้ทำให้เกิดความขุ่นมัวขึ้นในจิตผมจะสำรวมระวังไม่ให้เกิดความคิดปรุงแต่งแบบนี้เกิดขึ้นอีกในใจผม ถ้าอยู่ในป่าก็หาต้นไม้ต้นใหญ่ๆแล้วเชื่อว่ามีรุกขเทวดาแล้วก็ปลงอาบัติกับรุกขเทวดาโดยรูปแบบแบบนี้นะครับผมคล้ายๆคนบ้าชัดๆเลยถ้าใครไปแอบดูผมเนี่ยนะครับว่าทำแบบคนบ้าแต่ความหมายของผมก็คืออยู่กับสภาวะภายในใจเพราะในการเดินทางตอนเริ่มต้นจึงมีความหมายที่กลายมาเป็นที่ทำให้ผมรู้สึกได้การที่ชาวบ้านการที่ใครที่เขามามีปฏิสัมพันธ์กับผมแต่ที่แปลกอย่างหนึ่งนะครับทันทีที่ผม ไปพักที่ใดที่ผมเคยหวั่นกลัวเช่นถ้าพระท่านอนุญาตผมถ้าเห็นมีเมรุผมจะขอไปพักที่เมรุการพักที่เมรุก็ทำให้เราได้ฝึกฝนการเรียนรู้ว่าครั้งหนึ่งเราเคยรังเกียจสถานที่แบบนี้ที่จะไม่มาพักพาอาศัยในยามค่ำคืนแต่ในยามเช่นนั้นก็จะมีความหมายที่ดีผมไปรู้สึกเรื่องความกลัวได้ดีมากๆเมื่อผมไปถึงอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ในช่วงนั้นผมเดินไปตามรางรถไฟ และปรากฏว่าในเดินตามรางรถไฟเนี่ยมันเดินไม่ดีอ่ะมันเดินไม่เป็นสมาธิเท่าไหร่เพราะจังหวะก้าวของผมกับไม้หมอนรถไฟมันไม่สัมพันธ์กัน ที่สำคัญคือเดินไปมืดแล้วยังไม่ถึงอำเภอหลังสวนเมื่อผมสอบถามชาวบ้านแถวนั้นว่าแถวนี้มีวัดให้ผมเข้าไปขออาศัยได้บ้างไหมชาวบ้านก็บอกว่าไม่มี ชาวบ้านถามว่ามีความต้องการอะไรที่จะไปวัดผมบอกว่าผมเดินมาปรารถนาจะขอพักภายในวัด ชาวบ้านแนะนำบอกว่าภูเขาเขาชี้ไปเลยนะครับที่ภูลูกนั้นน่ะ มีถ้ำมีพระมาพักพระธุดงค์มาพักอยู่เสมอถ้าไปพักก็น่าจะพักได้ผมเลยขอบคุณเขาแล้วก็เดินผ่านสวนปาล์มไปเพราะว่าภูเขาเห็นอยู่ด้วยตาเนาะแต่ถนนไปยังไงผมก็ไม่รู้สวนปาล์มมันเดินได้ ผมเดินลัดเลาะตามสวนปาล์มไปเจอสองสามีภรรยากำลังเผาข้าวหลาม พอเขาเห็นผมผมรีบส่งเสียงตะโกนเป็นภาษาภาคใต้เพื่อไม่ให้เขาเกิดความสะดุ้งกลัว ผมถามว่าทำอะไรกันอยู่ผมต้องการจะไปที่ถ้ำเดินทางนี้ไปได้ไหมประมาณนี้นะ พอเขารู้ว่าผมเป็นคนใต้เขาเลยชวนให้ผมหยุดแล้วเขาก็ปอกข้าวหลามให้ผม ผมก็บอกกินข้าวหลามก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะพาไป พอผมกินข้าวหลามเสร็จ พอเขาทราบว่าผมเดินมาจากเชียงใหม่จะไปเกาะสมุยเป็นคนเกาะสมุยเขาบอกว่าไปพักบ้านเขาดีกว่าอย่าไปพักที่ถ้ำเลยผมถามเขาว่าทำไมล่ะผมอยากจะไปพักที่ถ้ำเพราะว่าชาวบ้านแนะนำมาและจิตผมกำหนดหมายว่าจะไปพักที่ถ้ำแล้ว เขาบอกว่าที่ถ้ำนั้นน่ากลัว ผมถามว่าน่ากลัวอย่างไรเขาบอกว่าที่ถ้ำนี้มีงู ผมก็บอกว่าผมเดินออกจากบ้านมาตั้งจิตกำหนดหมายหากแม้ว่าผมมีวิบากกรรมที่ต้องตายเพราะงูกัดผมก็พร้อมแล้วที่จะรับวิบากกรรมนั้นไม่ดิ้นรนขัดขืนอีกแล้วขอให้งูได้กัดผมและตายที่ถ้ำนี้เถิด เขาพูดใหม่ทีนี้ เรื่องแรกไม่ขู่ผมไม่สำเร็จประมาณนี้นะเขาบอกแต่งูนี้เป็นเจ้าแม่น่ากลัวมาก ผมบอกยิ่งเป็นเจ้าแม่ยิ่งดีเจ้าแม่ย่อมจะรู้ว่าผมควรจะตายที่นี่หรือควรจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเราจะตัดสินกันเองเลยให้เจ้าแม่เป็นผู้ตัดสินเถิด เขาบอกว่าแต่น่ากลัวจริงๆนะขนาดพระธุดงค์ผูกคอตายไปเมื่อไม่นานมานี่หนึ่งองค์ ผมบอกอย่างนั้นขอให้ผมได้ไปที่นั่นอย่างน้อยๆผมจะได้ แผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพระธุดงค์ที่ท่าน มีอวิชชาครอบงำถึงกับต้องทำอัตวินิบาตกรรม สุดท้ายเมื่อเขาไม่เห็นผมไม่ยอมเขาจึงยอมที่จะพาผมไปส่งนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นความมหัศจรรย์ที่ผมได้เรียนรู้ก็คือผมไม่เคยคิดเรื่องกลัวอะไรมาก่อนเป็นเวลานานมาเป็นเดือนแล้วคือไม่ครับจิตของผมไม่ได้ไปสนใจเรื่องกลัวหรือไม่กลัวแต่คืนนั้นเมื่อไปที่ถ้ำแล้วผมขึ้นไปนอนที่ถ้ำแล้วเนี่ย เมื่อผมไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ตั้งจิตกำหนดหมายแล้วผมทบทวน ว่าจิตของผมมีความรู้สึกอย่างไรผมกลับพบความหมายอันหนึ่งซึ่งเป็นความหมายที่มหัศจรรย์มากที่เดินมามันเป็นการเดินมาด้วยจิตที่ไม่ได้คิดพอไม่ได้คิดก็เลยไม่ได้รู้ว่าอะไรมันเป็นไปอย่างไรไม่ได้รู้อะไรเปลี่ยนไปบ้างแต่คืนนั้นเป็นคืนหนึ่งที่ผมรู้สึกดีกับการมีชีวิตและรู้สึกได้ถึงความหมายของความกลัวที่เคยยึดครองพื้นที่ในใจของผม ผมรู้สึกได้ว่าในใจของผมมันกับถูกทำให้มันมีความกลัวเป็นถ้ำแห่งความกลัวที่มันมีความมืดทำให้เกิดความกลัวแต่วันนี้เหมือนกับถ้ำมันมีไฟสว่าง ทำให้สิ่งที่มันเป็นความคิดปรุงแต่งกลัวกลัวมันหายไปรู้สึกดีผมนอนหลับอย่างมีความสุขเป็นที่สุดในค่ำคืนวันนั้นคืนหนึ่งนะครับเป็นความสุขที่ทำให้รู้สึกได้ถึงความหมายของชีวิต ความหมายของชีวิตที่เราอาจจะคิดหรือไม่คิดแต่มันก็ปรากฏเป็นชีวิตของเราคือชีวิตของเราไม่ร่าเริงไม่แจ่มใสไม่เบิกบานเพราะมันมีความกลัวเข้าไปคุกคามเข้าไปครอบครองพื้นที่ในใจเราอยู่เพราะฉะนั้นทันทีที่ผม รู้สึกเช่นนี้ได้ผมยังพบถึงความหมายใหม่ของชีวิตความหมายใหม่ของชีวิตเนี่ยเป็นความหมายที่ทำให้ผมรู้สึกได้ถึงความหมายของชีวิตที่ช่าง เบิกบานและความหมายแบบนี้มันก็เป็นความหมายที่ผ่านมาในชีวิตผมตลอดมาแม้กระทั่งเมื่อกี้ที่ผมยืนเล่ากับน้องกับนักศึกษาท่านใดก็ไม่ทราบแล้วจะบอกว่าเรื่องนี้น่าจะเล่าในห้องมากกว่า <laughs> ที่พูดถึงเรื่องความตายผมพูดให้ฟังถึงว่าชีวิตที่มันมีความขุ่นมัว ไม่แจ่มใสเหมือนกับท้องฟ้าที่มันขุ่นมัวเพราะมันมีเมฆ ซึ่งมาปกคลุมพื้นดินพื้นส่วนนี้ไว้จึงทำให้เรารู้สึกว่าวันนี้เราท้องฟ้ามืดสลัว ทั้งที่ดวงอาทิตย์ยังมีอยู่เหมือนเดิม ยังส่องมาสู่โลกใบนี้เหมือนเดิมแต่แสงอาทิตย์ไม่สามารถทะลุผ่านลงมาสู่พื้นผิวของโลกที่เราอยู่ในตอนนี้ได้เพราะมีเมฆหมอกหนาทึบบดบังแสงอาทิตย์อยู่ในใจของเราก็คล้ายๆอย่างนั้นเลยครับเมฆหมอกแห่งความกลัวทำให้พื้นที่ในชีวิตของเรามีความมืดครึ้มไม่ร่าเริงไม่สดใสแต่ทันทีที่เมฆหมอกนี้ผ่านไปชีวิตของเรากลับมีความเบิกบานแจ่มใส พอดีที่ยืนอยู่เนี่ยผมเอ่ยถึงอาจารย์ท่านหนึ่งแล้วอาจารย์คนที่เอ๊ะท่านอยู่ตรงไหนนะครับ <laughs> นี่ครับ <laughs> แล้วรู้จักอาจารย์ท่านนั้นชื่ออาจารย์อะไรนะครับ อาจารย์โอภาสนะครับคือผมไปที่มหาลัยวลัยลักษณ์เมื่อที่ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยครับแล้วอาจารย์โอภาสท่านเป็นอาจารย์ผู้ใหญ่ที่เกษียณอายุราชการแล้วแต่พอรู้ข่าวว่าผมไปเนี่ยครับท่านก็ มา คิดว่าท่านคงมาเลี้ยงอาหารผมอาหารมื้อนั้นน่าจะเป็นอาจารย์โอภาสเป็นคนเลี้ยงผมแต่ท่านไม่ได้ไปฟังผมพูดนะครับแต่ท่านขอบอกว่าวันอาจารย์กลับผมจะขออนุญาตที่จะไปส่งผมมีอะไรที่อยากจะคุยกับอาจารย์สุดท้ายแกก็ขอที่ให้อาจารย์ที่จะส่งผมไม่ต้องมาส่ง นะครับ แล้วท่านก็ทีนี้ขณะที่เรานั่งมาบนรถเนี่ยครับอาจารย์โอภาสท่านถามผมที่ผมรู้แล้วเป็นคำถามที่ให้เกียรติผมมากและเป็นคำถามที่ดีมาก ท่านพูดถึงความหมายว่า ขอให้ผมได้ช่วยคุยบอกท่านอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับชีวิตในช่วงสุดท้ายนี้ ท่านบอกว่าอาจารย์มี ลักษณะที่เป็นคน คือขอโทษนะครับก่อนหน้านั้นเราคุยกันถึงเรื่องหนังสือสิทธารถะ ทีนี้อาจารย์โอภาสเนี่ยท่านจบมาจากเยอรมัน ท่านรู้ว่าหนังสือสิทธารถะเนี่ยต้นฉบับเดิมมาเป็นภาษาเยอรมัน แล้วก็เลยเราคุยกันถึงเรื่องไอ้สิทธารถะพอคุยกันเรื่องสิทธารถะแล้วท่านก็มีประเด็นอยู่ในใจว่าท่านจะกลับไปอ่านหนังสือเล่มนั้นอีกทีหนึ่งแล้วท่านจะกลับมาถามผมใหม่ ทีนี้วันที่เรานั่งมาเนี่ยท่านบอกว่าท่านจะไม่ถามถึงหนังสือแล้วแต่ท่านจะถามถึงเรื่องชีวิตในช่วงสุดท้าย ผมก็เลยพูดให้ท่านฟังในความหมายนี้พอพูดให้ฟังในความหมายนี้ก็มีเรื่องอื่นเยอะนะครับเราคุยกันหลายเรื่องแต่สิ่งหนึ่งที่ผมบอกว่าผมเรียนรู้สิ่งหนึ่งที่เป็นการรู้ที่ไม่สามารถจะบอกกล่าวเป็นถ้อยคำใดๆกับผู้อื่นได้คล้ายๆเหมือนกับสิทธัตถะถามพระพุทธเจ้าว่า การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าในคืนวันเพ็ญวิสาขะนั้นจะสามารถเปิดเผยผ่านคำพูดหรือถ้อยคำได้ไหม พระพุทธเจ้าก็บอกว่าไม่ได้ นี่คือความหมายที่ผมก็คิดว่านั้นคือความมหัศจรรย์ที่เฮเสผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นี่เข้าถึงความจริงอันหนึ่งว่าเราไม่สามารถเปิดเผยสิ่งที่มันเป็นถ้อยความรู้สึกของเราเป็นถ้อยคำได้เพราะถ้อยคำมันเป็นความหมายของความคิดแล้วก็คนก็รับไปเพื่อจะไปคิดต่อทีนี้ประเด็นนี้ผมคุยกับอาจารย์โอภาสตอนที่เรานั่งรถมาจำได้ว่านั่งจุดที่เราคุยเรื่องนี้จากอำเภอศรีชนเพราะฝนตก แล้วก็คุยกันมาตลอดผ่านอำเภอ กาญจนดิษฐ์เข้าสู่อำเภอเมืองฝนตกหนักแต่บรรยากาศข้างนอกไม่เป็นที่ไม่สนใจเลยรู้แต่ว่าฝนตกหนักเพราะรถมันขับเร็วไม่ได้แต่ความหมายอันหนึ่งก็คือผมคุยกับอาจารย์โอภาสในประเด็นนี้จากใจของผมในฐานะที่เรามีความรู้สึกที่ดีต่อกันผมพูดให้ฟังถึงความรู้สึกอันหนึ่งว่าสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถจะเปิดเผยผ่านถ้อยคำได้แต่ผมมีความรู้สึกดีเป็นอย่างยิ่งในการมีชีวิตอยู่ณขณะปัจจุบัน ผมไม่ได้มีความรู้สึกว่าผมอยากตายแต่ผมรู้สึกดีที่จะได้ตาย ที่สำคัญผมเล่าให้ท่านฟังถึงเรื่องครูอาจารย์ของผม ซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวผมนะแต่ผมก็พร้อมจะเล่าให้อาจารย์โอภาสฟังท่านฟังเรื่องที่ผมเล่าเรื่องครู ของผมอาจารย์ที่ท่านเป็นพระเถระผู้ใหญ่ แล้วมันมีความสัมพันธ์กับผมพิเศษในที่ว่าท่านเลี้ยงดูผมมา แล้วพอมาถึงวันหนึ่ง ผมมีความรู้สึกได้ถึงความหมายในชีวิต ที่ท่านยังถูกรบกวนด้วยความหวั่นกลัวอะไรบางอย่างเนี่ยครับผมจึงแต่เราในฐานะเป็นศิษย์และก็ในฐานะที่เป็นคฤหัสถ์ด้วยก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้มากนัก เพราะคำพูดของผมจึงเต็มตื้นไปด้วยความรู้สึกส่วนตัวอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายผมคุยกับอาจารย์โอภาสในความหมายว่าสิ่งที่ผมอยากจะบอกอาจารย์ก็คือ เมื่อเราทำความรู้สึกให้ได้ถึงความหมายของความตายที่ไม่ใช่เป็นความคิดนะ ไม่ใช่เป็นความคิดถึงความตายแต่เราคิดถึงห้วงเวลาที่มีอยู่ประดุจดังนักกีฬาฟุตบอล ที่ขณะที่เขาลงไปสู่สนามเมื่อเกมเริ่มต้น นักฟุตบอลไม่รู้เวลาเราผู้ดูอาจจะรู้เพราะทีวีเขามีเลข ให้เราดูแต่นักฟุตบอลเขามีจิตสำนึกอยู่เสมอ ว่าเกมกีฬาฟุตบอลที่เขากำลังเล่นอยู่นี้มีเวลาจำกัด และเวลาหมดลงทุกช่วงขณะ ความหมายของเกมอยู่กับการกระทำณขณะปัจจุบันนี้ และความรู้สึกแบบนี้จึงทำให้นักกีฬาฟุตบอลทุกคน เต็มไปด้วยพลังแม้กระทั่งคนหนึ่งอาจจะยืนนิ่งๆนึกถึงภาพนะครับเขาเป็นกองหน้าก็ยืนอยู่ขณะที่ลูกบอลไปอยู่อีกฝั่งตรงข้ามดูเหมือนเขายืนนิ่งๆแต่เขายืนนิ่งๆในความหมายที่จะรอเวลาเพื่อจะเตรียมพร้อมที่จะทำหน้าที่ของเขา และผมก็พูดอะไรตามภาษาของผมนะครับผมเข้าใจวันนี้คือความหมายที่ลึกล้ำวิเศษสำหรับความสำนึกรู้ของพวกเราที่ปัจจุบันนี้เรากำลังอยู่บนโลกใบนี้ในความหมายที่เรารู้ว่าความหมายและคุณค่าของเวลาช่างวิเศษมหัศจรรย์เหลือเกินทำตัวเหมือนกับนักศึกษาที่เมื่อเข้าไปนั่งในห้องสอบ ก็รู้ว่าเวลาขณะที่ทำเองทำอยู่นั้นเป็นเวลาที่จำกัดนะไม่มีนักศึกษาคนไหนเข้าไปนั่งห้องสอบแล้วไปนั่งหลับหรือไปตอนเรียนอาจจะนั่งหลับเนาะ แต่ตอนสอบนี่จะไม่หลับ ถามว่าทำไมตอนสอบจะไม่หลับเพราะขณะที่เรานั่งสอบนั้นเรารู้ว่ามีเวลาอันจำกัด สุดท้ายเราจึงพยายามจะใช้เวลาอย่างคุ้มค่าผมคุยได้ประมาณนี้รถก็มาถึงสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผมยังจำภาพได้ฝนตกหนักผมบอกอาจารย์โอภาสบอกอาจารย์ไม่ต้องลงจากรถนะครับ ขอลาและขอบคุณอาจารย์มากที่ให้เกียรติผมเป็นอย่างยิ่งการพบกันของเราวันนี้ อาจารย์จะรู้สึกยังไงไม่รู้แต่ผมมีความสุขเป็นล้นพ้นอาจารย์โอภาสท่านบอกว่าท่านก็มีความสุขมากแต่ที่พูดตรงนี้ผมเข้าใจว่าถ้อยคำที่ผมนำมาสืบเล่าต่อนี้คงไม่ได้ประเด็นสาระอะไรมากมายนักแต่กำลังพูดถึงความหมายที่อยากจะบอกกับนักศึกษาสันติศึกษาทุกท่านว่าพวกเราทุกคนเมื่อตระหนักรู้ถึงความหมายนี้ได้มันทำให้เราจะมีพลังในการที่จะปฏิบัติกิจของเราในฐานะที่เป็นผู้ทำกิจอันวิเศษศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่ กิจอื่นๆในโลกใบนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์และยิ่งใหญ่แต่กิจที่จะทำนำพา สันติมาสู่จิตใจของตัวเองและเพื่อนมนุษย์เนี่ย เป็นกิจที่วิเศษเป็นกิจที่ศักดิ์สิทธิ์ถ้าเราสามารถทำความรู้สึกถึงภารกิจอันนี้และทำให้เกิดความรู้สึกเหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้ว่าเรามีความสุขเป็นล้นพ้นที่จะได้ทำกิจหน้าที่อันนี้และนั่นตรงนั้นนะครับสิ่งที่เป็นประเด็นเรื่องความคิดที่จะหวั่นเกรงต่างๆนี่ก็จะหมดไปเพราะความหวั่นเกรงเกิดขึ้นมาจากจิตคิดคาดหวังที่จะได้ผลอะไรบางอย่างเป็นส่วนตัว และความคิดคาดหวังที่จะได้ผลเป็นส่วนตัวตรงนี้แหละจึงทำให้เรารู้สึกหวั่นไหวว่าเราจะได้หรือไม่ได้